สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้ มันหนักหนาซะเหลือเกินนะครับเนาะ อยากให้พี่น้องทุกคนตระหนักถึงความอันตรายของมัน และก็อยากให้ทุกคน ซอยกันดูแลตัวเอง ทำตามกฎของรัฐบาลที่เพิ่นตั้งไว้ ให้อยู่บ้าน อย่าออกไปหาเลาะทางใด ทุกมื้อนี้ก็อันตรายพอแฮงแล้ว พวกผมเฮ็ดงานกัน มื้อหนึ่งก็เผาศพมื้อละคนสองคนอยู่นี่ มันตายกันทุกมื้อ มันเฮ็ดให้ทุกคนลำบาก บ่มีอยู่มีกินกันแล้วครับ ซอยเหลือกันเด้อ ผู้อยู่ทางไกลก็ดูแลเจ้าของ ผู้อยู่ทางใกล้ก็ดูแลเจ้าของ อยากให้ทุกคนซอยๆกันครับ พี่น้องที่มาจากทางไกลเนาะครับ กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ มาฮอดก็อย่าไปหาเลาะเล่นทางใด มาอยู่บ้านเฮากักตัว อย่าไปหาเลาะนั่นเลาะนี่ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาติดเชื้อหรือบ่ติดเชื้อ มันจะไปแพร่ใส่คนอื่น พยายาม save ตัวเจ้าของครับ ดูแลกันไว้ดีๆ เพื่อเฮาจะได้ผ่านจุดๆนี้ไปนำกันครับ ขอบคุณครับ